ห้ามขีดเขียนชี้หน่อยติชี้เช่าขีนาขันนั่นก็ดี You strike your right find the take it the brain you sting your bright on but stag your right your phone on the Z right your fun and night.
หลังจากในคลิปที่แล้วที่ผมจัดอันดับไคจูจากจักรวาลโตโฮไป ซึ่งน่าจะมีหลายคนที่ไม่เคยดู หรือไม่คุ้นเคยกับเวอร์ชันนั้นมาก่อน ก็พอเข้าใจได้อยู่นะ มาดูในยุคปัจจุบันก็คงดูเชยไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นในคราวนี้เราจะมาจัดอันดับไคจูในยุคปัจจุบันกันบ้าง กับ สิบ อันดับไคจูจาก Monsterverse ที่ผมนั้นชื่นชอบที่สุด ส่วนตัวผมคิดว่าเหล่าไคจู หรือเหล่าไททานัสตัว original ของจักรวาลนี้ มันน่าสนใจไม่แพ้ของโตโฮเลย และเหมือนเดิมจัดอันดับในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น จะมีตัวอะไรบ้าง และจะตรงกับเพื่อนๆมากแค่ไหน เราไปชมกันเลย อันดับพิเศษ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนเข้าตัวหลักแล้วกันนะครับ กับ เอ่อ <laughs> ไอ้เจ้ากิ้งก่าอ้วนเนี่ยนะ
Huh?
ไททานัสดัก หนึ่งในไททันตัวประกอบจากก็อดซิลล่าปะทะคอง ที่โผล่มาเพียงช่วงสั้นๆแบบสั้นจริงๆ น้องออกมาโชว์กินแซบแค่แวบเดียวแล้วก็จากไป โคตรปั่น ถึงแม้จะโผล่มาเพียงไม่กี่วิ แต่โดยความน่ารักตุ้ยนุ้ยของมัน ก็ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวแย่งซีนที่น่าจดจำมากๆในหนังเรื่องนี้ ดูจากคลิปต่างๆใน YouTube ที่จับน้องไปเป็นลูกก็อดซิลล่าบ้าง ไปปะทะกับไคจูตัวอื่นๆบ้าง ท่าทางจะเอ็นดูน้องกันจริงๆเลย และที่สำคัญใน Godzilla X Kong ภาคล่าสุด น้องยังได้กลับมามีบทบาทเล็กๆในเรื่อง ให้พวกเราได้หายคิดถึงกัน อีกทั้งยังได้ออก figure ทั้งแบบเดี่ยวและแบบที่คู่กับเจ้าซูโก นี่ขนาดมึงโผล่มาแค่ไม่กี่วีนะเนี่ย สุดยอดจริงๆ อันดับที่สิบ Warbat หรือเจ้าโนสกิ ไททันตัวประกอบจาก Godzilla ปะทะคอง ที่โผล่มาต่อสู้กับคองใน Hollow Earth ส่วนตัวผมว่าดีไซน์ของเจ้า Warbat มันดีเกินกว่าจะเป็นตัวประกอบด้วยซ้ำ มันมีหน้าตาคล้ายกับงูที่มีพังผืด ใช้สำหรับล่อนบนอากาศ อารมณ์เหมือนงูเห่าที่แผ่แม่เบี้ยตลอดเวลา ดูเป็นดีไซน์ง่ายๆ แต่ทำออกมาได้ลงตัวได้เจ๋งมากๆ บทบาทของมันในเรื่อง มันได้โผล่มาโจมตียานสำรวจของกลุ่มตัวเอก หลังจากที่ลงมาถึง Hollow Earth ได้สำเร็จ ก่อนที่คองจะเข้าไปต่อสู้กับพวกมันทั้งสอง จนสามารถจัดการกับพวกมันได้อย่างไม่ยาก โดนพี่คองจับทำซอยจูซะงั้น ความสามารถของเจ้าวอร์แบทนอกจากพังผืดที่ใช้ล่อนบนอากาศได้แล้ว มันยังสามารถใช้ห่อหุ้มศัตรูจนขาดอากาศหายใจ เหมือนกับที่มันทำกับคอง ช็อตนี้ถ้าไม่มี missile จากยานสำรวจ พี่คองกูน่าจะขิดไปแล้ว อีกทั้งตัวของมันยังสามารถลัดศัตรูได้คล้ายกับงูอีกด้วย ไหนๆก็เหมือนงูแล้ว ไม่ให้มันพ่นพิษได้ด้วยเลยล่ะ ถึงแม้บทบาทในเรื่องของมันจะน้อยนิดสักแค่ไหน แต่ทาง Playmate ก็ไม่พลาดที่จะออก figure ของมันมาขาย ทั้งแบบตัวจอยไว้สำหรับตั้งโชว์ และแบบตัวใหญ่ที่มีลูกเล่น อันนี้แอบสวยนะ เรียกว่า Playmate เขาเก็บทุกเม็ดจริงๆ อันดับที่ เก้า มุโตะจาก Godzilla สองพันสิบสี่ ศัตรูตัวแรกของพี่ก๊อตในจักรวาล Monsterverse หนึ่งในไททัน original ที่มีดีไซน์และที่มาโดดเด่น ไม่แพ้เหล่าไคจูจากโตโฮ มันเป็นไททันปรสิตจากยุคดึกดำบรรพ์ที่ดำรงชีพโดยการดูดซึมกัมมันตภาพรังสีจากไททันตัวอื่นๆ นั่นจึงทำให้พวกมันกลายเป็นหนึ่งในศัตรูตามธรรมชาติของก็อดซิลล่า โดยบทบาทของมันในเรื่อง พวกมันได้ถูกพบเป็นไข่อยู่ในซากของไททันปริศนาที่ฟิลิปปินส์ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จนกระทั่ง สิบห้า ปีต่อมาหลังฟักออกจากไข่ พวกมันได้เข้าผสมพันธุ์กัน และออกทำลายบ้านเมืองต่างๆ เพื่อดูดซับกัมมันตภาพรังสีที่มนุษย์เป็นคนสร้าง ทำให้ก็อดซิลล่าต้องตื่นขึ้นจากการจำศีล เพื่อเข้าจัดการกับพวกมันทั้งสอง ส่วนตัวผมถูกโฉลกกับดีไซน์ของพวกมันมากๆ พวกมันมี base พื้นฐานมาจากแมลง เห็นและแอบนึกถึงพวกอารักนิจาก Starship Trooper ซึ่งไม่บ่อยนักที่จะได้เห็นไคจูจากก็อดซิลล่าที่มีดีไซน์ base มาจากแมลง ย้ำว่า base มาจากแมลงนะ ไม่ใช่แมลงจริงๆแบบไอตัวพวกนี้ ความสามารถของเจ้ามูโตะ พวกมันมีขาที่แข็งแรง สามารถทำลายสิ่งก่อสร้างและผิวหนังของก็อดซิลล่าได้อย่างสบาย อีกทั้งมูโตะตัวผู้ถึงแม้จะมีขนาดตัวที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็แลกมากับปีกที่สามารถบินได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นพวกมันยังสร้างคลื่น อี เอ็ม พี ที่ใช้ทำลายระบบไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในบริเวณใกล้เคียง
นั่นมันบ้าอะไรอะ แรงเหวี่ยงแม่เหล็กไฟฟ้า เครื่องหยุดเดิน เราไม่มีไฟฟ้า
มุโตะยังเป็นอีกหนึ่งในไททันที่ได้ไปโผล่ในหนังและสื่ออื่นๆของก็อดซิลล่าอีกหลายภาคไม่ว่าจะเป็นสองผัวเมียมุโตะจาก Godzilla สองพันสิบสี่ มุโตะพามจาก comic Godzilla Aftershock และควีนมุโตะจาก Godzilla King of Monster เรียกได้ว่าภาคหลักๆของ Godzilla มีเจ้ามุโตะเกือบหมดเลย อันดับที่ แปด สเกลคอลเลอร์จาก Kong Skull Island สุดยอดนักล่าจอมตะกะหนึ่งในไททันที่มีดีไซน์โคตรเจ๋งโดนเส้นผมอย่างแรง มันเป็นศัตรูคู่อาฆาตของคองจากเกาะกะโหลกที่ในอดีตพวกมันและคองบางส่วนได้ทำสงครามกันจนเป็นเหตุที่ทำให้เหล่าคองบนเกาะกะโหลกต้องสูญพันธุ์รวมถึงพ่อและแม่ของคองที่ต่อสู้กับพวกมันจนตัวตาย เรียกว่าบทถูกปูมาแบบตัวร้ายสุดๆ ดีไซน์ของเจ้าสเกลคอลเลอร์มันมีหน้าตาคล้ายงูผสมกิ้งก่าที่มีสองขา ผมชอบมากๆเลยดีไซน์ที่ดูพิกลพิการแบบนี้โคตรน่าขนลุก และที่เจ๋งที่สุดกับส่วนหัวที่เป็นกะโหลกสมชื่อ เห็นและแอบนึกถึงเจ้ากันละกะละจากโปเกมอนเลยแฮะ ความสามารถของเจ้าสเกลคอลเลอร์ถึงแม้จะมีแค่สองขา แต่ความเร็วและพละกำลังของมันไม่เป็นสองรองใคร มันสามารถเข้าไปดวลเดี่ยวกับคองได้อย่างสูสีด้วยเขี้ยวเล็บทั้งหมดที่มี ลิ้นของมันยาวมากพอที่จะใช้จับเหยื่อในระยะไกล และยังสามารถใช้พันธนาการคู่ต่อสู้ได้ ที่สำคัญมันมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากกว่าสัตว์ตัวอื่นในเกาะกะโหลก ดูได้ง่ายๆจากฉากนี้ ไม่รู้ว่ามันฉลาดหรือเจ้าหมอนี่มันโง่กันแน่ นอกจากนั้นในก็อดซิลล่าปะทะคอง มันยังได้กลับมามีบท แบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง อันดับที่ เจ็ด คอง สุดยอด monster สุด iconic ของฮอลลีวูดที่ใครๆก็รู้จัก ซึ่งผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆ ที่จับน้องมาอยู่ในอันดับที่ต่ำไปหน่อย ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ชอบลิงอยู่แล้ว ดีไซน์ของเจ้าหมอนี่เลยไม่ถูกใจผมสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ในเรื่อง character เจ้าคองถือเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการที่น่าสนใจจากหลายๆ ภาคที่ผ่านมา เราได้เห็นคองในเกือบทุกแง่มุม ทั้งความอ่อนโยน ความก้าวร้าว ความเป็นผู้นำ และสติปัญญาที่แทบไม่ต่างจากคนคนหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีครบทุกแง่มุมจริงๆ จากที่ไม่ชอบก็คงต้องเริ่มเปิดใจซะแล้ว โดยมันเป็นคองตัวสุดท้ายบนเกาะกะโหลกที่รอดชีวิตจากสงครามกับเหล่าสเกลคอลเลอร์ ซึ่งหลังจากที่มันโตขึ้นและได้ขึ้นเป็นราชันแห่งเกาะกะโหลก มันได้ทำหน้าที่ปกป้องทุกชีวิตจากพวกสเกลคอลเลอร์และเหล่าผู้บุกรุก ความสามารถของคองมันมีพละกำลังที่มหาศาล สามารถเข้าไปต่อสู้กับไททันตัวอื่นได้ด้วยมือเปล่า สติปัญญาที่เฉียบแหลม ดูจากการที่มันใช้อาวุธ หรือนำสิ่งของต่างๆมา adapt ใช้เพื่อทุ่นแรง นอกจากนั้นมันยังมีอาวุธประจำตัวอย่างขวานที่ทำจากครีบหลังของก็อดซิลล่า ซึ่งเป็นอาวุธของบรรพบุรุษที่เคยใช้จัดการกับก็อดซิลล่าในอดีต เรียกว่าเป็นของแก้ทางพี่ก๊อตอย่างแท้จริง ส่วนตัวผมคิดว่าคองมันเท่ขึ้นมากๆเลยนะ หลังจากในภาคล่าสุดดูเป็นคองที่โตขึ้น และเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของมันกับตัวละครมนุษย์ในเรื่อง ยิ่งทำให้ผมเริ่มเปิดใจกับมันและชอบมันมากขึ้น อันดับที่ หก มอทราจาก Godzilla King of Monster ราชินีแห่งเหล่ามอนสเตอร์ หนึ่งในสุดยอดไคจูสุด iconic ของโตโฮ ที่ถูกนำเข้าสู่จักรวาล Monsterverse โดยมอทราในเวอร์ชันนี้ได้ถูกปรับปรุงดีไซน์ใหม่เกือบทั้งตัว ให้มีความสมจริงและสง่างาม สมเป็น Queen of Monster มากขึ้น ทั้งรูปร่างทรวดทรงที่ดูรู้เลยว่าเป็นตัวเมีย จากแบบเดิมที่เป็นหนอน สู่ไคจูตัวแม่ผู้งดงาม อีกทั้งมันยังคอยสนับสนุนก็อดซิลล่าในการต่อสู้กับไททันตัวอื่นตั้งแต่ยุคอดีตกาล ไม่ได้ผีเข้าผีออกเหมือนกับของโตโฮ ซึ่งผมชอบกว่ามากๆ โดยบทบาทของมอทราในเวอร์ชันนี้ก็แทบไม่ต่างจากเวอร์ชันก่อนๆ มันยังคงเป็นสัตว์ผู้พิทักษ์ผู้อ่อนโยนต่อมวลมนุษย์ เพิ่มเติมคือเราจะได้เห็นแง่มุมต่างๆของมันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมุมที่เกรี้ยวกราด เห็นได้จากซีนเปิดที่น้องออกจากไข่ครั้งแรก น้องได้เข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ของโมนาชด้วยความกลัว ถึงจะบอกว่าเกรี้ยวกราดก็เถอะ แต่ด้วยความอ่อนโยนของน้อง ในซีนนี้น้องก็แทบไม่ได้ฆ่าใครจริงสักคน หรือจะเป็นซีนที่มอทราสละชีวิตตัวเองเพื่อช่วยพี่ก๊อต ซีนนี้แอบนึกถึงภาค จี เอ็ม เค เลยแฮะ ที่มอทรามอบพลังให้กีโดล่าเพื่อกลับมาต่อสู้กับก็อดซิลล่าใหม่ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในเวอร์ชันนี้แหละ พลังและความสามารถ มอธราในภาคนี้ได้ถูกเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดมากขึ้น ด้วยแขนที่แหลมคมคล้ายกับเคียว และเหล็กในที่ใช้จัดการกับลาดอนจนสลบ ถือเป็นความสามารถใหม่ที่ภาคก่อนๆไม่เคยมี ส่วนความสามารถเก่าๆของน้องก็ยังคงอยู่ครบถ้วน ทั้ง skill พ่นใยไหม ที่ดูจะพ่นได้เร็วและเยอะมากขึ้น ผงละอองที่เมื่อมอธราตายลง มันจะทำการมอบพลังให้กับกอซิลล่าจนกลายเป็น Burning กอซิลล่า และที่โกงที่สุด น้องสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆ ด้วยการวางไข่ โดยจะส่งต่อความทรงจำเข้าสู่ร่างที่กำลังจะเกิด จะเรียกว่าเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ ถึงจะตัวบางร่างน้อย แต่ความสามารถของน้องถือว่า โอ พี มากจริงๆ จี เอ็ม patch นี้ buff น้องหนักมากเลย อันดับที่ ห้า ราดอน หรือโรแดน หนึ่งในไคจูตัวโปรดของผมจากฝั่งโตโฮ ที่ถูกนำเข้ามาในจักรวาล Monsterverse ซึ่งเจ้าราดอนในภาคนี้ได้ถูกนำมาอัปเกรดใหม่ โดยยังคงดีไซน์เดิมเอาไว้ คาดว่าน่าจะ ref มาจากไฟเยอร์ราดอนจากยุคเฮเซ แต่ปรับปรุงให้มีความทันสมัยดุดัน สมเป็นไคจูระดับภัยพิบัติ จากแต่เดิมที่ตกลาวาตาย มาในภาคนี้แม่งนอนแช่แมกมาเป็นออนเซ็นเลย ชิลจัด บทบาทของเจ้าลาดอนในภาคนี้ก็แทบไม่ต่างจากต้นฉบับ มันเป็นไททันจากยุคดึกดำบรรพ์ที่กำลังจำศีลอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟในเม็กซิโก จนกระทั่งมันถูกปลุกขึ้นโดยกลุ่มก่อการร้าย และได้เข้าปะทะกับคิงกิโดล่าจนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และได้กลายเป็นเบ๊ของกิโดล่าไปโดยปริยาย ก่อนที่ตอนสุดท้ายมันจะยอมก้มหัวให้กับคิงคนใหม่อย่างก็อดซิลล่า ไม่ใช่แค่ดีไซน์เท่านั้นที่ถูกอัปเกรด พลังและความสามารถต่างๆ ถูกยกระดับขึ้น จนแทบลืมลาดอนตัวเก่า ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่ไม่ต่างจากภูเขาไฟมีชีวิต จนได้รับฉายาว่าปีศาจเพลิง มันมีความร้อนสูงจนสามารถย่างปีกของมอธราได้อย่างสบาย ความเร็วในการบินที่แทบไม่ต่างจากเวอร์ชั่นก่อนๆ สามารถสร้างลมพายุที่รุนแรงได้ด้วยการบินผ่าน จะงอยปากและเล็บที่แหลมคม ใช้สำหรับโจมตีระยะประชิด ที่สำคัญเจ้าลาดอนในภาคนี้มีความทนทานที่น่าเหลือเชื่อ มันถูกจัดการลงถึงสองครั้ง โดยคิงกิโดล่าและมอธราแต่มันก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ได้ในเวลาที่รวดเร็ว เรียบร้อยปลดล็อก Achievement กระสอบทรายแห่ง Monsterverse อันดับที่ สี่ ราชามังกรสามหัวผู้ชั่วร้าย คิงกิโดล่า ไคจูคู่ปรับอันดับหนึ่งของก็อดซิลล่าที่ตามหลอกหลอนถึง Monsterverse เชื่อว่านี่น่าจะเป็นคิงกิโดล่าอันดับหนึ่งในใจใครหลายๆคน ทั้งดีไซน์ที่ถูกปรับปรุงใหม่ แต่ยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้อย่างครบถ้วน ดูเป็นไคจูที่ยิ่งใหญ่และน่าเกรงขาม สมเป็นคู่ปรับของก็อดซิลล่า คาแรคเตอร์ที่ดูชั่วร้ายอย่างเห็นได้ชัด จากแต่เดิมที่ดูเป็นแค่สัตว์ที่ทำตามสัญชาตญาณ ในเวอร์ชันนี้มันเป็นไททันที่ทำลายทุกอย่างด้วยความสนุก แอบเสียดายอย่างหนึ่ง ผมรู้สึกว่าดีไซน์หน้าตาของมันดันไปคล้ายกับมังกรใน The Hobbit ซะอย่างนั้น เห็นครั้งแรกเลยไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมมันก็เท่มากๆเลย บทบาทของเจ้าคิงกิโดรามันเป็นไททันจากต่างดาวที่ลงมายังโลกเพื่อชิงตำแหน่งราชากับก็อดซิลล่าก่อนที่สุดท้ายมันจะถูกแช่แข็งและได้นอนจำศีลอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งที่แอนตาร์กติกา จนกระทั่งในปี สองพันสิบเก้า มันได้ถูกปลุกขึ้นอีกครั้งโดยกลุ่มก่อการร้ายที่ต้องการคืนสมดุลสู่ธรรมชาติและได้ใช้เครื่องออก้าในการปลุกมันขึ้นมาเพื่อทำลายทุกสิ่งที่มันต้องการรวมถึงเข้าจัดการกับก็อดซิลล่าเพื่อชิงตำแหน่งราชากลับคืนมาอีกครั้ง นอกจากดีไซน์จะเท่แบบสุดๆแล้วความสามารถของมันก็โหดมากๆจนน่าสิ้นหวังหัวทั้งสามของมันมีความคิดเป็นของตัวเองสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้โดยมีหัวกลางเป็นคนออกคำสั่งมันมีร่างกายเป็นแหล่งรวมไฟฟ้าที่ใดที่มันบินผ่านจะก่อให้เกิดพายุสายฟ้าขนาดใหญ่ระดับหายนะและลำแสง Gravity Beam ที่รุนแรงถึงขนาดช็อตคนตัวเล็กๆให้กลายเป็นฝุ่นได้ง่ายๆอีกทั้งมันยังมีร่างกายที่ทนทานสามารถรับลำแสงอะตอมิกของก็อดซิลล่าได้อย่างชิวๆและยังฟื้นฟูบาดแผลได้อย่างรวดเร็วแอบหวังว่าใน Monsterverse เราจะได้เห็นเมกาคิงกิโดล่าบ้างนะผมคาดหวังกับมันมากๆเลยขอให้มันได้ออกมาสักภาคนะสาธุสาธุสาธุ ตามมาติดๆกับอันดับที่สามราชาแห่ง monster ที่แท้จริงก็อดซิลล่า สำหรับพี่ก๊อตในเวอร์ชันนี้หรือที่หลายๆคนเรียกว่าก๊อตหมีหมีไหมล่ะจุมปุกมาเชียว ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่านี่คงเป็นก็อดซิลล่าที่คนรู้จักมากที่สุดในโลกตอนเห็นดีไซน์ของพี่ก๊อตเวอร์ชันนี้ครั้งแรกผมรู้สึกชอบมากๆพอกลายเป็นพี่ก๊อตหุ่นหมีแล้วรู้สึกมันมีความน่ารักใจดีอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ยังมีความดุดันสง่างามไม่ทิ้งความเป็นก็อดซิลล่าเหมือนกับของไทสตาร์ต้องขอบคุณทีมงานจริงๆที่เลือกดีไซน์นี้ และไม่ใช่แค่ดีไซน์เท่านั้นที่ถูกปรับเปลี่ยนในเรื่องของบทบาทก็เช่นกันจากอสุรกายนิวเคลียร์จอมทำลายล้างสู่ไททันผู้พิทักษ์จากยุคโบราณผู้คอยรักษาสมดุลให้แก่โลกคาดว่าน่าจะ ref มาจากก็อดซิลล่าในช่วงยุคโชวะที่เป็นฮีโร่ไคจูพิทักษ์โลกซึ่งในเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นแง่มุมต่างๆของก็อดซิลล่ามากขึ้นทั้งความน่ารักแบบที่ไม่เคยเห็นในภาคก่อนๆสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับตัวละครมนุษย์จนสามารถสละชีวิตเพื่อมันได้
さらば友よ。
ถึงแม้จะมีมุมที่น่ารักใจดีมากขึ้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกครั้งที่มันปรากฏตัวมันได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนในพื้นที่ไม่ต่างจากภาคก่อนๆความสามารถของพี่ก๊อตในภาคนี้ยังคงคล้ายกับต้นฉบับมันมีร่างกายที่ทนทานแม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์หรืออาวุธอย่าง Oxygen Destroyer ก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ นอกจากนั้นหางของมันยังแข็งแรงมากๆถึงขนาดฟาดมุโตะตัวผู้อัดกับตึกจนตายในครั้งเดียว ความเร็วที่น่าเหลือเชื่อถึงแม้จะดูอ้วนตุ๊บตับขนาดไหนมันนั้นกลับมีความเร็วจนน่าเหลือเชื่อเมื่อต้องต่อสู้กับคอง และท่าไม้ตายสุด iconic อย่างลำแสงอะตอมิกที่เห็นได้ในก็อดซิลล่าทุกเวอร์ชัน ใน King of Monster มอทราได้มอบพลังให้กับมันจนกลายเป็น Burning Godzilla ที่สามารถสร้างรังสีความร้อนออกมารอบตัว นอกจากนั้นยังปล่อยคลื่นความร้อนที่มีรูปร่างคล้ายกับปีกของมอทราออกมาได้อีกด้วย นี่ยังไม่นับที่ว่าในทุกๆภาค เจ้ากอซิลล่าจะทำการวิวัฒนาการตัวเองอยู่ตลอด จนมีสีที่แตกต่างกัน นี่กอซิลล่าหรือซูเปอร์ไซย่าเนี่ยยอมขายของเล่นกันสนุกเลยงานนี้ ไหนๆก็มีกอซิลล่าแล้วจะขาดตัวนี้ไปก็คงไม่ได้ กับอันดับที่สอง สุดยอดเครื่องจักรผู้ชั่วร้ายเมกากอซิลล่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมกากอซิลล่าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ทั้งดีไซน์ที่เป็นการนำเมกากอซิลล่าจากยุคต่างๆมา mix รวมกัน เฉดสีที่เข้มขึ้นบวกกับสีแดง ช่วยเพิ่มความดุดันให้มันได้เป็นอย่างดี เทอร์มิเนเตอร์ในคราบกอซิลล่าชัดๆ อีกทั้งบทบาทของมันก็ยังน่าสนใจมากๆ จะคล้ายกับเมกะกอซิลล่าจากยุคเฮเซและมิเลเนียม มันถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเหล่าไททัน โดยฝีมือของบริษัทยักษ์ใหญ่ Apex Cybernetics โดยมีเป้าหมายในการพามนุษยชาติขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกครั้ง ความเจ๋งอีกอย่างของมันก็คือ มันมีส่วนผสมหลักๆจากกะโหลกของคิงกิโดล่าในภาคที่แล้ว โดยใช้เส้นประสาทของมันในการควบคุม นะ นี่มันเกนจิทาคิยะแห่ง จี พี เอส นี่วา นี่มันเชียร์อะไรวะเนี่ย หลังจากที่หลุดจากการควบคุม เมกากอซิลล่าได้ถูกกิโดล่าควบคุมโดยสมบูรณ์ และได้ออกอาละวาดทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า รวมถึงแก้แค้นศัตรูเก่าของมันอย่างกอซิลล่า ซีนนี้แอบนึกถึงคิริวเหมือนกันนะ แต่เป็นคิริวเวอร์ชันเลว ถึงแม้จะไม่ได้เห็นเมกะคิงกิโดล่าใน Monsterverse แต่ได้เห็นมันในร่างนี้แทน ผมก็ชื่นใจแล้ว พลังและความสามารถเมกะกอซิลล่าในภาคนี้จะไม่ได้ติดอาวุธหนักเหมือนกับภาคก่อนๆ แต่จะเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิด บวกกับพลังงานพลาสมาในร่างกาย ที่จะช่วยเสริมการโจมตีให้รุนแรงขึ้น เล่นซาบิกอตกูเมาหมัดเลย หางของมันยังมีการติดตั้งใบมีด ซึ่งสามารถหมุนได้ด้วยความเร็วคล้ายสว่าน ทั้งร่างกายของมันยังมีการติดตั้งไอพ่นที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ นอกจากอาวุธระยะใกล้แล้ว มันยังมีอาวุธระยะไกลอย่าง missile ที่ถูกติดตั้งอยู่แทบทั้งตัว และลำแสงโปรตอนที่คล้ายกับลำแสงอะตอมิกของกอซิลล่าแต่มีอานุภาพรุนแรงกว่า พูดแล้วก็แอบเสียดาย ทั้งดีไซน์และความสามารถสุดโหดของมัน ดันไปได้ไม่สุด เพราะถูกตัดบทเอาแบบโง่ๆซะอย่างนั้น หวังว่าในอนาคตเราจะได้เห็นมันกลับมาโลดแล่นในจักรวาลนี้อีกครั้ง และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเจ้าไททันตัวล่าสุดที่เพิ่งโผล่มาในหนังเพียงภาคเดียวจะได้อันดับนี้ไปกับเจ้า Skar King ไม่ใช่ ยาเด็กบ้าน ก็ไม่เชิง อันดับที่หนึ่งได้แก่ ราชินีน้ำแข็งผู้น่าสงสาร ชิโม จาก Godzilla X Kong The New Empire ขอยกให้เป็นไททันที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา สารภาพเลยว่าน้องเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผมกลับมาสนใจจักรวาล Monsterverse อีกครั้ง ตั้งแต่น้องโผล่มาทุกคนก็กลายเป็นบ้าไปหมด fan art นี่เกลื่อนเลย ด้วยดีไซน์ที่ดูน่ารักและสง่างาม แถมโทนสีที่ใช้ก็ค่อนข้างสวย ผมแทบไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดที่ใช้โทนสีแบบนี้มาก่อน และที่สำคัญ น้องเป็นตัวเมีย นานๆทีจะได้เห็นไททันเพศเมียที่มีบุคลิกอ่อนโยนนอกจากมอทราตัดไปที่ไททันเพศเมียตัวอื่น <laughs> เจ้าชิโมเป็นไททันจากยุคบรรพกาลที่มีอายุมากกว่าเหล่าไททันทุกตัวรวมไปถึงก็อดซิลล่า และมันอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งเมื่อ สองพัน ล้านปีก่อน บทบาทของมันในเรื่องมันถูกจองจำอยู่ในถ้ำของสกาคิง ซึ่งสาเหตุก็ไม่มีใครรู้ โดยมันถูกสกาคิงควบคุมและใช้เป็นอาวุธด้วยแท่งคริสตัลสีขาวคล้ายกับหนามบนหลังของมัน ที่เมื่อชี้ไปที่ใด มันจะโจมตีไปที่จุดนั้น กลายเป็นหนึ่งในศัตรูสุดแข็งแกร่ง ที่ก็อดซิลล่าและคองต้องช่วยกันรับมือ มันมีความสามารถในการพ่นลำแสงน้ำแข็งที่รุนแรง แรงถึงขนาดทำให้โลกเข้าสู่ยุคน้ำแข็งได้อย่างไม่ยาก แม้แต่ขวานของคองก็ไม่สามารถรับการโจมตีนี้ไหว มันมีความสูงมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร ซึ่งมากกว่าคองและก็อดซิลล่าเกือบเท่าตัว นี่ยังไม่นับที่ว่ามันยืนสี่ขานะ ถ้ายืนสองขานี่ไม่อยากจะคิด ก็คงต้องรอดูภาคต่อๆไป ว่ามันจะได้มีบทบาทหรือได้โชว์ความสามารถอะไรอีก ส่วนตัวผมขอไปจัด figure น้องก่อนละกัน เล็งไว้นานละ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีไททันตัวไหนที่ชอบกันบ้าง ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ